สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพบกันอีกเช่นเดิมนะฮะสำหรับ BMW อันนี้เป็นซีรีส์3 G20 นะฮะกับการเปลี่ยนชุดใหญ่นะฮะจะเป็นโช้คแม็กยางนะฮะเราเปลี่ยนให้เลยอย่างลงตัวนะฮะคันนี้รับประกันได้เลยนะฮะว่าติดตั้งกับตัวล้อนะฮะวันนี้เป็นตัวล้อ Vorsteiner นั่นเองนะฮะเป็นรหัส F111 นั่นเองนะครับกับล้อและก็ตัวยางนะฮะและยางเราจัดให้เป็น Toyo Proxes Sport นะฮะยางตัวนี้การันตีได้เลยว่านุ่มนวลอย่างแน่นอนนะครับและส่วนเรื่องของตัวโช้คอัพนะฮะเราเปลี่ยนให้เป็นของ HDrive Euro Spec ท่านใดสนใจนะฮะชุดนี้ราคาประหยัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดของสินค้าแต่ละรุ่นกันนะครับมาติดตามรับชมกันเลยครับตัวนี้นะฮะเป็นล้อ Vorsteiner นะครับเป็นล้อ Vorsteiner ที่การันตีได้เลยว่าตัว V ตัวนี้นะฮะเป็นเอกลักษณ์แน่นอนนะครับว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของการแต่งรถยุโรปอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็น Vorsteiner รหัส VF111 นะครับเป็นตัวล้อขนาด 20 นิ้วสเปคล้อที่เราติดตั้งสำหรับ BMW G20 นะฮะจะเป็นสเปคล้อหน้า 9 หลัง 10 นิ้วนะครับหลังมันแบบว่าจัดกันแบบเต็มๆพอดีพอดีเต็มซุ้มพอดีเป๊ะมากๆนะครับ Vorsteiner ตัวนี้จะเป็นการถูกออกแบบด้วยของตัวก้านนะฮะจะออกเป็นกึ่งก้านวายนะครับก็เป็นลายที่ดูแล้วเต็มๆกับโบ body รถนะฮะค่อนข้างสวยงามลงตัวมากๆนะครับส่วนตัวสีนะฮะเป็นสีเทา gun metallic นะฮะด้วยสีของเขาจะเป็นสีเอกลักษณ์อย่างมากๆนะครับลองมาดูตัวจริงกันได้นะฮะทางร้านมีสินค้าให้ครบเลยสำหรับล้อ Vorsteiner มีทั้ง 3-4 รุ่นนะครับท่านใดสนใจรุ่นไหนสามารถสอบถามได้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามสินค้ารายการอื่นกันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับก็เรื่องของตัวโช้คนะฮะตัว BMW Series 3 นะฮะ G20 เราเลือกโช้คของ HDrive Euro Spec นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโช้คที่การันตีได้เลยนะฮะความนุ่มนวลนะอันดับแรกเลยก็เรื่องของการจัดทรงค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวชุดโช้คที่สามารถสไลด์กระบอกปรับสูงปรับต่ำได้นะครับจะไม่เสียค่า K นั่นเองนะครับอันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเพราะว่าโช้คตัวนี้ประกันให้ยาวๆด้วยนะฮะถึง 2 ปีเต็มๆนะครับจบจริงนะฮะท่านใดที่สนใจสำหรับชุดโช้คนะครับผมแนะนำเลยอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถยุโรปนะครับ Euro Spec นั่นเองนะครับ HDrive ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ
Left my cookie at a disco, right behind the front door. Oh, I danced till I fell off, and I want more. Left my cookie at a disco, and I'm going back for. Oh, I danced till my feet hurt, and I want more. Left my cookie at a disco. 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 Disco, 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 go, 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 go.
I just want to scroll on Reddit all day.
ติดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับ BMW คันนี้เป็น BMW Series 3 นะฮะเป็นตัว G20 นั่นเองนะครับกับการเปลี่ยนล้อนั่นเองนะฮะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับแล้วก็ยางจัดให้เป็นยางญี่ปุ่นนะฮะจับคู่กับโช้คอัพ H-Drive นั่นเองนะครับตัวล้อตัวนี้เป็นล้อ Vorsteiner นะฮะเป็นรหัส F11 นั่นเองนะฮะขนาด 20 นิ้วนะครับแล้วก็ยางเราจัดให้เป็นยาง Toyo Proxes Sport นั่นเองนะครับกับชุดช่วงล่าง H-Drive Euro Spec ตัวนี้นะฮะติดตั้งและ feeling ในการใช้งานค่อนข้างนุ่มนวลเลยนะครับท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนอารมณ์ของตัวรถให้ลงตัวแบบนี้นะฮะทางร้านเรามีสินค้าให้ครบเลยนะฮะจะเป็นแม็กยางช่วงล่าง หรือจะเป็นชุดเบรกเราก็มีให้นะครับยังไงผมฝากผลงานอีกทีนึงนะฮะสำหรับ BMW Series 3 G20 คันนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมอย่าลืม Subscribe ไว้ให้ด้วยนะฮะสำหรับช่อง Kauto Thailand ของเรานะครับจะมีการอัปเดตสินค้าอยู่ต่อเนื่องนะครับยังไงฝากผลงานซีรีส์3 G20 ไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ